สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูดาวย้ายก่อนนะคะว่าดาวอะไรย้ายบ้าง ก็จะมีดาวอยู่สามดวง มีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวศุกร์นะคะที่ย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบห้านะคะ แล้วก็ดาวอังคารย้ายวันที่สิบเจ็ด และก็ดาวศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เราก็มาดูกันว่าคนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะคะ ในปีนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าโชคดีตรงที่ว่ามีดาวพฤหัสกุมลัคนาแล้วได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะ เดือนนี้ก็เช่นกันนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เป็นตัวตนของ เจ้า เจ้าชะตาเองนะคะ ก็คือตนุลักษณ์ของเจ้าชะตาเอง ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะก็เป็นดาวที่ให้คุณเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเจ้าชะตาเองมีพลังชีวิตที่เข้มแข็ง มีเหมือนกับว่า มีอะไรที่จะทำอะไรแล้วเกิดผลสำเร็จได้สูงนะคะ เพราะว่าตัวตนเนี่ยมีความเข้มแข็งดี แล้วก็เหมือนว่าเป็นดวงของตัวเองว่าเป็นดวงดีนะคะ ดวงของมันเจ้าชะตาที่ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ แล้วก็เป็นดวงที่มั่นคงนะคะทำอะไรก็จะมีแนวโน้มที่เกิดความสำเร็จ เกิดความราบรื่นได้ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ในเดือนนี้มีดาวศุกร์เข้ามากลุ่มรักด้วย ดาวศุกร์ ก็เป็นดาวแห่งความสุขสมหวัง เป็นดาวแห่งความสำเร็จด้วยเช่นกัน เป็นดาวแห่งความรื่นเริงนะคะ เหมือนกับมีความสุขกายสบายใจอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อมากลุ่มลัคนาร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ถือว่า ในเดือนนี้ดวงชะตาค่อนข้างที่จะดีนะคะ นั่นเอง ทำอะไรก็เกิดความสำเร็จ ทำอะไรก็มีคนเกื้อกูลได้ด้วย ดาวพฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือค้ำชูเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ถือว่าดวงชะตาดีนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องการงานเป็นอย่างไรนะคะ การงานของเจ้าชะตาภพที่สิบนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ มากลุ่มลักษณ์เจ้าชะตาก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มีงานเยอะ มีงานเข้ามาให้ทำตลอด งานดีนะคะ งานเป็นเกษตรงานดี มีงานมั่นคง ไม่ได้ตกงาน ที่รอคอยงานก็เกิดความสำเร็จเนี่ยนะคะ เริ่มต้นทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานเนี่ย ก็เกิดความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาถามเรื่องการเงินกัน การเงินเจ้าชะตาคือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะไปอยู่ในภพวินาศการเงินก็อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรอาจจะเกิดปัญหาอาจจะเกิดติดขัดขัดเนี่ยนะคะ เนื่องด้วยกระดุมพระตกวินาศอาจจะมีรายจ่ายมากด้วยนะคะทีนี้ ในในเรือนของกระดุมพระเองก็ใช่ย่อยเนี่ยนะคะก็จะมีดาวราหูเข้าไปเบียนราหูในตำแหน่งนี้ก็เป็นราหูค้นทรัพย์นะคะเพราะว่าดาวราหูมาจากเรือนวินาศด้วยนะคะ มาจากเรือนวินาศเข้ามาเบียดเบียนในเรือนกระดุมพระแล้วยังไปเจอดาวพุธซึ่งเป็นดาวที่ขัดแย้งกันเยอะอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยจะต้องมีเข้ามาแน่นอน อ่าแต่หลังวันที่สิบเจ็ดไปการงานการเงินอาจจะกระเตื้องขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อดาวอังคารย้ายจากภพวินาศเข้าสู่เรือนตนุลัคนาเองเนี่ยนะคะการเงินอาจจะฟื้นตัวเพราะฉะนั้นรายรับก็เริ่มจะเข้ามาละแต่รายจ่ายถามว่าจะหมดไปไหมยังค่ะรายจ่ายเนี่ยคงจะเยอะอยู่นะคะถึงแม้จะมีรายรับเริ่มดีขึ้นฟื้นตัวขึ้นแต่รายจ่ายหรือปัญหาเรื่องการเงินก็อาจจะยังคงเหลืออยู่ทั้งนี้เนื่องด้วยมีดาวพุธกับดาวราหูเบียนอยู่ในภพกระดุมพระนั่นเองนะคะรวมทั้งดาวมฤตยูด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันที่สิบเจ็ดไปมันก็จะเริ่มฟื้นตัวนะคะสิบเจ็ดพฤษภาเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามนั้นส่วนเรื่องความรักความรักจะเป็นอย่างไร ความรักเนี่ยเราดูภพปัตตนินะคะภพปัตตนิของคนลัคนาราศีมีนก็คือดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินค่ะก็ยังเป็นจังหวะชีวิตที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเจอดาวราหูนั่นเองนะคะ ความรักก็อาจจะติดติดขัดขัดอาจจะสะดุดอาจจะไม่ได้ดังใจ อาจจะไม่ได้มีความสุขเหมือนที่คิดเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะพัวพันหรือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะบางทีนะคะอาจจะ ทำให้ สัมพันธ์เกี่ยวกับการเงินแล้วก็ มีความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันด้วยนะคะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังสิ่งที่มองเห็นของคนลัคนาราศีมีนคือคุณต้องระวังวาจานะคะคำพูดคำจา นะคะกับคนรักเนี่ยนะคะว่าพุธราหูเนี่ยพุธก็เป็นดาวแห่งการ สื่อสารดาวพูดเนี่ยดาววาจา เมื่อเจอดาวราหูเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับด้านวาจาด้านคำพูดหรือบางทีเราโกรธเราโมโหเราก็ไม่ระงับอารมณ์ ไปทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็บานปลายเสี่ยงต่อการเลิกลากันได้นะคะอันนี้ ก็เตือนไว้นะคะอย่าเห็นว่าการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆไม่นำพาไปสู่การเลิกล้างหย่าร้างหรือว่าเลิกลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนมี ความอดทนที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะบางคนจุดอดทนสูงบางคนจุดอดทนต่ำ เราก็คาดเดาไม่ได้ว่าแฟนเราอยู่ระดับไหนนะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยทนได้บางทีเขาอาจจะทนไม่ได้ก็ได้นะคะเราอย่ามองข้ามเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรให้ระลึกอยู่เสมอว่า จะกระทบกระทั่งต่อแฟนเรามากไหมเนี่ยนะคะถึงแม้เราบอกว่าเราโกรธเราโมโหแต่เราต้องนึกผลที่ตามมานะคะ ว่าเราจะยอมรับได้ไหมถ้าเกิดผลที่ตามมาเนี่ย มันเหมือนกับเราจะต้องสูญเสีย นะคะหรือว่าสูญเสียมิตรภาพไปอะนะคะอย่างแรงอะไรเงี้ยคุณจะรับได้ไหมไอ้ตรงเนี้ยสำคัญสู้เรารักษาน้ำใจกันดีกว่านะคะอย่าใช้วาจาที่รุนแรงต่อกันนะคะสำหรับคนโสดคนที่มีคนคุยอยู่เนี่ยนะคะ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะประคับประคองดูไปเรื่อยๆแต่ถามว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ควรจะลงตัวดีไหมก็ยังนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ยังจะต้อง อ่าศึกษาไปก่อนนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ยังไม่ค่อยดีเรื่องความรักนะคะเพราะว่าดาวปัตตนิยังเจอดาวคู่ศัตรูอยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ความรักก็ไม่ได้หวานชื่น ไม่ได้สุขสดชื่นแล้วก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจด้วยนะคะในตรงจุดนี้ก็ต้องทำใจค่ะต้องปล่อยวางไปก่อน ดูไปเรื่อยๆนะคะต้องใช้เวลาในการศึกษากันอาจจะไม่ใช่จังหวะของมันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคมสรุปโดยรวมก็คือเนี่ยนะคะตัวตนเจ้าชะตาเนี่ย มีพละกำลังมีพลังจิตที่เข้มแข็งมีจิตใจที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ปัญหาเมื่อเจออะไรก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันแล้วก็ทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จมีแนวโน้มที่จะได้รับผลดี ตามที่เราคิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพิจารณาจากเรือนอื่น การงานการงานเนี่ยก็ดีค่ะการงานนี่มีเข้ามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเกื้อกูลตลอดการงานนี้ไม่ขาดแต่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะการเงินอาจจะต้องบริหารเงินให้มากหน่อยต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดีหน่อยนะคะถ้าอย่างนั้นจะมีการสูญเสียได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือ เรื่องความรักค่ะความรักระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งระวังการใช้วาจาห้ำหั่นกันเนี่ยนะคะอันนี้สำคัญแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีตรงจุดนี้แล้วเลยวัยไปแล้วที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ชิวๆค่ะสบายๆก็ผ่านไปเพียงแค่ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันแต่อาจจะเป็นจุดที่ ไม่ได้หวานแหววอะไรกันมากไม่ได้พูดคุยอะไร แบบใช้เวลาร่วมกันแบบจริงๆจังๆกันมากมายนะคะอาจจะต้อง ต่างคนต่างทำกิจกรรมของใครของมันไปนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ความรักอาจจะไม่ค่อยลงตัวแบบสวยงามเท่าไหร่นะคะมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกับแฟนมากเท่าไหร่ อย่างนั้นเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นนะคะ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อคิด ให้คนลัคนาราศีมีนระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมได้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะโดยเฉพาะที่ ทำอะไรเนี่ยนะคะให้คิดดีๆนะคะแล้วก็ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลหน่อยนะคะเพราะว่าคนราศีมีนนี่ก็อาจจะเจอเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็หมั่นทำบุญทำทานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรไปบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะเป็นการสร้างกุศลที่ดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ